อ่าโจทย์พวกนี้จะเป็นโจทย์นอกรูปแบบนะครับก็เลยขึ้นชื่อการชนรูปแบบอื่นเลยก็จะมีทั้งแบบไม่ยอมบอกว่าเป็นการชนแบบไหนพิจารณาเองการชนสองมิติที่หลักการฟิสิกส์แบบง่ายๆแต่ว่าคำนวณคณิตศาสตร์แบบยากก็เดี๋ยวจะยกมาหมดเลยบางโรงเรียนก็ไม่ออกบางโรงเรียนก็ออกนะ part นี้ก็เดี๋ยวมาดูกันโอเคลูกบิลเลียดสีขาวมีอัตราเร็วเท่ากับห้าเมตร per sec วิ่งชนลูกบิลเลียดสีดำที่หยุดนิ่งโอเคหลังจากชนแล้วลูกบิลเลียดทั้งสองวิ่งไปในทิศทางเดียวกันถ้าลูกสีขาวมีอัตราเร็วหลังชนเป็นหนึ่งเมตร per sec จงหาลูกสีดำจะมีอัตราเร็วเท่าใดไม่บอกว่าเป็นยืดหยุ่นสมบูรณ์ไหมก็ไม่มีสิทธิ์ไปทำมันโอเคครับงั้นเราวาดรูปก่อน โอเคก็วัดลูกบิลเลียดสีขาวนะอ่ะเดี๋ยวเขียนขอไข่แล้วกันเป็นลูกสีขาววิ่งลูกสีขาวมีความเร็วต้น ยู หนึ่ง เป็นห้าโอเคไหมแล้วก็ลูกสีดำ ลูกสีดำนี่ความเร็วต้นเป็นศูนย์โอเคนี่คือก่อนชนนะอันนี้คือก่อนชน ต่อไปแล้วหลังชนนะหลังชนน่ะเขาบอกว่าก็เคลื่อนที่ไปทางขวาใช่ไหมลูกสีขาวเนี่ยก็มี วี หนึ่ง เป็นหนึ่งแล้วก็ลูกสีดำล่ะเป็นเท่าไหร่ลูกสีดำเนี่ยคือคำถามว่า วี สอง เป็นเท่าไหร่ โอเคเขาไม่บอกเป็นยืดหยุ่นสมบูรณ์ไหมก็ไม่มีสิทธิ์ไปใช้แต่ก็จะแอบเช็คในใจก็ได้นะฉะนั้นเราขึ้นสมการโมเมนตัมคงที่ครับ โมเมนตัมก่อนชนเท่ากับโมเมนตัมหลังชนโอเค ก่อนชนเนี่ยก็คือ เอ็ม หนึ่ง ยู หนึ่ง บวก เอ็ม สอง ยู สอง เท่ากับ เอ็ม หนึ่ง วี หนึ่ง บวก เอ็ม สอง วี สอง หลายคนบอกเอ้ยทำไมมันดูง่ายๆอ่าก็เวลาข้ออื่นๆมันจะมีหินบอกใช่ปะล่ะว่าเป็นการชนแบบไหนโจทย์สไตล์นี้ก็คือไม่บอกไง โอเคนี่ก็คือหายไปเลยเพราะว่า u เป็นศูนย์เนาะคิดเลขมาครับ m อ้อไม่แล้วเขาบอกว่าอะไรอีกมวลเท่ากันใช่ไหมโอเคถ้ามวลเท่ากันหมดก็ m ตัด m ตัด m โอเค ยู หนึ่ง เป็นห้า ยู สอง เป็นศูนย์ วี หนึ่ง เป็นหนึ่งบวก วี สอง คิดเลขมาได้ วี สอง เท่ากับห้าลบหนึ่งตอบสี่เมตร per sec ครับผม แล้วถ้าเกิดถามเพิ่มล่ะเป็นการชนแบบใดโอเคเราก็ไปดูซิว่ามันเป็นยืดหยุ่นสมบูรณ์ไหมถ้าเป็นยืดหยุ่นสมบูรณ์นะยอยสบเขียนนี้ก็แล้วกันยืดหยุ่นสมบูรณ์มันจะต้องใช้สมการนี้ได้ถูกปะ ยู หนึ่ง บวก วี หนึ่ง เท่ากับ ยู สอง บวก วี สอง ยู หนึ่ง เป็นเท่าไหร่ครับห้า วี หนึ่ง เป็น อ่าเท่าไหร่หนึ่งโอเค ยู สอง เป็นศูนย์ วี สอง เป็นสี่ ห้าบวกหนึ่งมันไม่ได้เท่ากับศูนย์บวกสี่นี่มันไม่เท่ากันแสดงว่าไม่ใช่การชนแบบยืดหยุ่นสมบูรณ์แล้วก็ไม่ใช่ไม่ยืดหยุ่นสมบูรณ์ด้วยเพราะมันไม่ได้ติดกันไปมันเป็นไม่ยืดหยุ่นปกติอะครับข้อนี้เห็นไหม วัตถุมวลสิบกิโลกรัมวิ่งด้วยความเร็วห้าเมตร per sec ชนกับวัตถุมวลสองกิโลกรัมวิ่งด้วยความเร็วสิบเมตร per sec ในทิศทางตรงข้ามกับการเคลื่อนที่ของมวลสิบกิโลกรัมมีผลทำให้มวลสิบกิโลกรัมลดความเร็วลงเหลือหนึ่งเมตร per sec จงหาว่ามวลสองกิโลกรัมมีความเร็วหลังชนเป็นเท่าไหร่และการชนนี้เป็นแบบใด โอเคครับถ้าไม่รู้อะไรเลยก็ take สมการโมเมนตัมไปก่อนแล้วกันโมเมนตัมก่อนชนเท่ากับโมเมนตัมหลังชนอ่ะเดี๋ยวขึ้นก่อน ซิกมาโมเมนตัมก่อนชนเท่ากับซิกมาโมเมนตัมหลังชน โอเคครับ ก็เป็น เอ็ม หนึ่ง V อ่ะเดี๋ยวเราสมมุติเครื่องหมายก่อน ให้ขวาเป็นบวกนะ เอ็ม หนึ่ง ยู หนึ่ง ก็คือ สิบ คูณกับ ห้า แล้วก็บวกด้วย เอ็ม สอง ยู สอง ใช่ไหม แต่ว่าทิศทางมันติดลบเห็นปะ ทีนี้พอหลังชนเสร็จก็เท่ากับ เอ็ม หนึ่ง วี หนึ่ง ทีนี้ก็ สิบ คูณด้วย หนึ่ง แล้วก็บวกด้วย เอ็ม สอง วี สอง วี สอง นี่ไม่รู้ทิศด้วย โอเค ก็เป็น สอง คูณ วี สอง โอเคนะ อ่า ทีนี้เราก็คิดเลขออกมาได้ วี สอง เป็น บวก สิบ แสดงว่าตอบได้แล้วใช่ไหมว่า วี สอง เนี่ยก็คือไอ้หลังชนเนี่ยไอ้มวลก้อนที่สองเนี่ยจะไปทางขวามือด้วยความเร็ว สิบ เมตร per sec โอเค ได้คำตอบแรกแล้วว่าความเร็วหลังชนเป็นเท่าไหร่ ต่อไปคำตอบที่สองเป็นการชนแบบใด เราก็เช็คด้วยแบบยืดหยุ่นสมบูรณ์ก็แล้วกันนะ ถ้ามันเป็นยืดหยุ่นสมบูรณ์ก็จะตอบได้เลย ก็ ยู หนึ่ง บวก วี หนึ่ง เท่ากับ ยู สอง บวก วี สอง ยู หนึ่ง เป็นเท่าไหร่ครับ ยู หนึ่ง เป็น ห้า วี หนึ่ง เป็น หนึ่ง โอเค ยู สอง อ่ะ ยู สอง เป็น ถามว่า สิบ หรือลบสิบ ลบสิบ นะครับ เพราะอะไร เพราะว่าเราสมมติทิศทางมาแล้ว แล้วก็บวกด้วย สิบ เห็นไหมมันไม่เท่ากัน แสดงว่ามันไม่ใช่ยืดหยุ่นสมบูรณ์ครับ แล้วมันก็ไม่ได้ติดไปด้วย ตอบว่าเป็นการชนแบบไม่ยืดหยุ่น โอเค ลูกกลมลูกหนึ่งมีมวล สอง กิโลกรัม เคลื่อนที่ด้วยความเร็ว ห้า เมตร per sec ไปชนมวลก้อนที่สอง ซึ่งหนักเท่ากัน และกำลังเคลื่อนที่สวนทางมาด้วยความเร็ว หก เมตร per sec เมื่อชนแล้วลูกแรกสะท้อนกลับด้วยความเร็ว ห้า เมตร per sec จงหาความเร็วลูกหลังและพลังงานจลน์ที่ลดลง โอเค ข้อนี้ก็แอบมี hint นะ พลังงานที่พลังงานจลน์ที่ลดลง ก็ต้องเป็นไม่ยืดหยุ่นอยู่แล้ว หรือบางทีโจทย์อาจจะเหลี่ยมก็ได้ แบบพลังงานจลน์ที่ลดลงเป็นศูนย์อย่างเงี้ยก็เป็นยืดหยุ่นสมบูรณ์ โอเค เราก็ดูว่าโจทย์จะเหลี่ยมไหม ก็เดี๋ยวเราวาดรูปก่อน โอเคครับ ก็เขาบอกมวล สอง กิโลกรัมใช่ปะ ตอนแรกเราก็เคลื่อนที่ด้วยความเร็ว ห้า เรากำหนดทางนี้ก็แล้วกันให้ ยู หนึ่ง เป็น ห้า โอเคครับ แล้วเขาบอกว่าอีกลูกนึงอ่ะที่มันหนักเท่ากัน โอเค โอเคครับ ลูกนี้ก็ สอง กิโลเหมือนกัน วิ่งเข้ามาสวนทางใช่ปะ ยู สอง ด้วยความเร็ว หก นี่คือก่อนชนนะ เขาบอกอะไรอีก หลังชนเนี่ย ไอ เนี่ยมันวิ่งด้วยความเร็วสะท้อนกลับใช่ปะ ด้วยความเร็ว ห้า โอเค ลูกนี้สะท้อนกลับด้วยความเร็ว ห้า คำถามถามว่าแล้วลูกที่สองอ่ะไปทางไหน อ่ะรู้ก่อนเลยต้องไปทางนี้อยู่แล้วแหละ แต่ถ้าเกิดว่าเราไม่รู้ไม่เป็นไรนะ เดี๋ยวเครื่องหมายก็พาเราไป ถามว่า วี สอง เป็นเท่าไหร่ หนทางไปสู่คำตอบข้อนี้ก็คือเราตั้งสมการโมเมนตัม balance ใช่ปะ เราจะได้ วี สอง เอา วี สอง เนี้ยคิดพลังงานจลน์ทีนึง เอา วี หนึ่ง คิดพลังงานจลน์ทีนึง เอาหักลบกัน ได้คำตอบละ โอเคครับ ขึ้นเลย ซิกมา โมเมนตัมก่อนชน เท่ากับซิกมาโมเมนตัมหลังชน โอเค กำหนดทิศทางให้ทางขวาเป็นบวก โอเคนะ ก็ทีนี้ก่อนชนก็เป็นอะไรครับ ก็เป็นมวลสองคูณด้วยห้า บวกด้วยมวลสองคูณด้วยลบหกโอเคนะ เท่ากับหลังชนก็คือมวลสองคูณด้วยลบห้า แล้วก็บวกด้วยอ่ามวลสองคูณด้วย วี สองอ่าไม่เป็นไร เราทำเป็นไม่รู้จริงๆ เราต้องใส่เป็นบวกด้วยลบ v ใช่ไหมไม่เป็นไรไม่เป็นไรโอเคครับ เดี๋ยวคิดเลข วี สอง ออกมา กดเครื่องคิดเลขให้แป๊บหนึ่งชึบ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 ข้อนี้เอ่อไม่ได้คิดเลขไว้ล่วงหน้าต้องคิดตอนนี้เลย ปึ๊บ โอเคครับ ได้ วี สอง ออกมาเป็นสี่นั่นเอง โอเค ได้ วี สอง มาเป็นลบสี่ปึ๊บคำว่าลบสี่หมายความว่าไง ก็คือสี่ในทิศทางนี้แหละ ก็คือเราสมมุติทิศแต่ถูกแล้ว โอเคป่ะ โอเคครับ จากนั้นเราไปหาพลังงานจลน์ครับผม ก็มา อี เค ของก่อนนะ อี เค ของก่อนชนก็เศษหนึ่งส่วนสอง เอามาบวกกันนั่นแหละ สองก้อนก็หนึ่งส่วนสองคูณสองคูณห้ากำลังสอง บวกด้วย หนึ่งส่วนสองคูณสองคูณด้วยหกกำลังสอง โอเค อี เค ก่อนตรงนี้ก็คิดเลขออกมา เดี๋ยวให้คิดกันแล้วกัน แล้วก็ อี เค หลัง ตัวนี้ก็เป็นเอาสองก้อนมารวมกันเหมือนเดิม เศษหนึ่งส่วนสองคูณสองคูณด้วยห้า square บวกด้วยหนึ่งส่วนสองคูณสองคูณด้วยสี่ square โอเค คิดเลขออกมาแล้วก็เอามาลบกันครับผม เดี๋ยวกดเครื่องคิดเลขให้แป๊บหนึ่ง ปึ๊บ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  ก็กดเครื่องคิดเลขออกมาให้แล้ว โอเค พลังงานจลน์ก่อนที่จะชนเนี่ยหกสิบเอ็ดจูล หลังชนสี่สิบเอ็ดจูล เขาถามผลต่างก็ลดลงยี่สิบจูล ถามว่าเป็นแบบไหนการชนก็เป็นแบบไม่ยืดหยุ่น โอเค มวล M และ สอง เอ็ม แขวนกับเชือกน้ำหนักเบาที่ยาวเท่ากันดังรูป ถ้าจับมวล M ให้สูงกว่า สอง เอ็ม เป็นระยะ h แล้วปล่อยให้มากระทบกับมวล สอง เอ็ม หลังจากกระทบกันแล้วมวล M หยุดนิ่ง จงคำนวณหาว่ามวล สอง เอ็ม จะแกว่งขึ้นไปได้สูงสุดจากตำแหน่งเดิมเท่าใด และเป็นการชนแบบใด โอเค ถ้าพูดกันตามหลักเลยเนี่ยมวล M ใช่ปะมันมีน้ำหนักที่น้อยกว่า พอมันกระแทกแล้วมันหยุดใช่ปะ สอง เอ็ม ก็ต้องแกว่งขึ้นไป แต่แกว่งขึ้นไปอาจจะได้นิดหน่อย โอเค อ่า เรามาดูกัน ชึบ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 อ่า สอง เอ็ม จะแกว่งไปได้เท่าไหร่ เราขอให้ตัวแปรตัวนี้ระยะสูงตัวนี้เป็นตัว y กันแล้วกันนะ โอเคครับ ก็เดี๋ยวเราเริ่มเลย step แรกเดี๋ยวเราใช้งานพลังงานก่อนเนาะ ก็คือเรามองตรงนี้เป็นจุดที่หนึ่ง โอเคไหม แล้วก็มองตรงนี้เป็นจุดที่สอง มาเริ่มเลย ซิกมาพลังงานจุดที่หนึ่งเท่ากับซิกมาพลังงานจุดที่สอง จุดที่หนึ่งขาลงมาก็คือ เอ็ม จี เอช สักเป็นจน ตรงนี้ก็เป็นเศษหนึ่งส่วนสอง M ยู หนึ่งกำลังสอง โอเคไหม ฉะนั้น ยู หนึ่ง ก็จะเท่ากับ root สอง จี เอช อ่าคาไว้ก่อน ตรงนี้ครับ m นี่วิ่งมาถึงตรงนี้แล้วนะ ก็มีความเร็วเป็น root สอง จี เอช แล้วไอ้ความเร็วเนี้ยก็ชนกับ สอง เอ็ม เข้า step นี้เดี๋ยวเราใช้โมเมนตัมต่อครับ ก็คือโมเมนตัมก่อนชนเท่ากับโมเมนตัมหลังชน โอเค โมเมนตัมก่อนชนเท่ากับโมเมนตัมหลังชน โอเคครับ ก่อนชนก็คืออะไร ก็คือ m คูณด้วย ยู หนึ่ง แล้วหลังชนแล้วอ่ะ ชนปุ๊บ มวลมันหยิบขอโทษครับ ชนแล้วมวลไม่ได้อยู่อยู่กับที่นะ m มันอยู่ตรงนี้แล้ว สอง เอ็ม ก็กระเด้งไป แสดงว่าตรงนี้ก็ต้องเป็น สอง เอ็ม คูณด้วยความเร็วตัวหนึ่ง เราก็สมมุติมันว่าเป็นตัว v ก็แล้วกัน โอเคไหม อ่า ทีนี้ก็ m ตัด m ทีนี้เราได้แล้วว่าอะไร ว่า v สอง เท่ากับ ว่าไอ้ v เฉยๆตัวนี้เท่ากับอะไรครับ root gh หารด้วยสอง get ไหม root gh หารด้วยสอง โอเคนะ อ่า จากนั้น step ถัดไป ตอนแรกเราได้มาแล้วก็คืองานพลังงานใช่ไหม เปลี่ยนศักย์เป็นจลน์เราได้ความเร็ว แล้วความเร็วชนตรงนี้แลกเปลี่ยนโมเมนตัม แล้วจากนั้นไอ้โมเมนตัมตัวนี้แหละจะดีดขึ้นไปได้สูงเท่าไหร่ ใช้งานพลังงานอีกรอบหนึ่งครับ ใช้งานพลังงานอีกรอบหนึ่งก็ตรงนี้เรามองเป็นจุดที่สามก็แล้วกัน ซิกมาพลังงานจุดที่สองเท่ากับซิกมาพลังงานจุดที่สาม ณ ตำแหน่งจุดที่สองเนี่ย อ่า ก็คือเศษหนึ่งส่วนสองพลังงานจลน์นะ เศษหนึ่งส่วนสอง แล้วก็มวลคือ สอง เอ็ม แล้วก็ความเร็วในที่นี้ก็คือตัว v เราเขียนไว้ก่อน เขียนแบบนี้ โอเคนะ แล้วก็พลังงานจุดที่สองเนี่ยจะต้องมีแต่ความสูงก็คือ สอง เอ็ม จี คูณด้วย y y นี่แหละคือตัวที่เราจะหาอะไรตัดได้บ้างครับ ก็คือ m ตัด m แล้วก็ตรงนี้แหละที่เราคาตัว root เอาไว้ เพราะมันมีกำลังสองตัวนี้มันก็จะสบายหน่อย ปึ๊บปึ๊บปึ๊บ อ่า คิดเลขออกมา ก็ตรงนี้ก็จะเป็นหนึ่งส่วนสองคูณด้วย gh ส่วนสอง เท่ากับ อ่า gy ฉะนั้น y เป็น h ส่วนสี่ครับผม โอเคนะ นี่คือคำถามแรก จะแกว่งขึ้นมาได้สูงสุดจากตำแหน่งเดิมเท่าไหร่ ดังนั้นตอบขึ้นจะจำขึ้นจากตำแหน่งเดิม h ส่วนสี่ พูดแล้วลิ้นพันกัน โอเค ต่อไปคำถามที่สองถามว่าเป็นการชนแบบใด โอเค เดี๋ยวขอเขียนไว้ก่อนนี่คำถามที่หนึ่งโอเค คำถามที่คำถามที่สองถามว่าเป็นการชนแบบใดใช่ไหม ฉะนั้นเราก็ต้องมาคิดว่ามันเป็นยืดหยุ่นสมบูรณ์ไหม ถ้ายืดหยุ่นสมบูรณ์น่ะ energy มันจะต้อง balance ใช่ปะก็คือศักย์เป็นจลน์ โอเค ก็คือถ้าเราดูก่อนว่าเป็นยืดหยุ่นสมบูรณ์ไหม เราตั้งเลย ซิกมาพลังงานจุดที่หนึ่งเนี่ยจะต้องเท่ากับซิกมาพลังงานจุดที่สามเลย โอเคปะ มาก็ขึ้นอย่างนี้เลย เอ็ม จี เอช เท่ากับ สอง เอ็ม จี วาย โอเคไหมก็คือมวล M ชน สอง เอ็ม แล้ว สอง เอ็ม เนี่ยต้องแกว่งขึ้นไปเลยแบบไม่ผ่านขั้นตอนโมเมนตัมก็คือไม่สูญเสียพลังงานจลน์ไปเลย โอเคครับ ก็ เอ็ม จี ตัด เอ็ม จี แล้วก็ H จะต้องเท่ากับ เท่าไหร่ครับ y ส่วนสองเอ้ย y เท่ากับ h ส่วนสองเห็นไหม ปึ๊บโอเค แสดงว่าข้อนี้เป็นการชนแบบไม่ยืดหยุ่นครับ เพราะอะไร ถ้าเกิดว่าแบบยืดหยุ่นสมบูรณ์เนี่ยขึ้นไปได้ตั้ง h ส่วนสองเลยนะ แต่อันเนี้ยเราขึ้นไปได้แค่ h ส่วนสี่เอง ขึ้นไปได้น้อยกว่า แปลว่ามันมีสูญเสียพลังงานจนไปบางส่วน แล้วก็มันก็ไม่ได้ติดกันไปด้วย โอเค มาครับ มาถึงข้อสุดท้ายแล้วดีใจไหม เอาจริงๆข้อสุดท้ายคือข้อเมื่อกี้นะ ข้อนี้เอามาแถม อันเนี้ยมันเป็นการชนแบบสองมิติเว้ย เป็นสองมิติที่แบบวุ่นวายที่สุดแล้ว วุ่นวายแรกเลยคือมวลไม่เท่ากันใช้ข้อควรจำไม่ได้ วุ่นวายที่สองเลยคือโอเค มันไม่ใช่ยืดหยุ่นสมบูรณ์ด้วย ใช้สมการ energy balance ไม่ได้ด้วย แปลว่าสิ่งที่มันจะเอามารังแกเราได้ก็คือคณิตศาสตร์ เพราะน้องมีแค่สองสมการก็คือโมเมนตัมแกน x กับโมเมนตัมแกน y สิ่งที่น้องต้องทำอย่างอื่นก็คือตรีโกณกับเวกเตอร์ นั่นแหละข้อนี้เขาเลยไม่ค่อยออก ยิ่งถ้าเกิดว่าออกเป็น choice อ่ะเขาเอากลับไปแทนอ่ะง่ายกว่าง่ายกว่าคิดเองด้วย แล้วถ้าเป็นแสดงวิธีทำอ่ะเด็กยังใช้เอกลักษณ์ตรีโกณไม่เป็นไงครูเลยจะไม่ออกหรอกอันเนี้ยข้อสอบ N ก็ไม่ออกอันนี้ อุ้ยเอนทานพูดแล้วแก่เลย รุ่นน้องน่าจะเป็นเลยนะ admission <laughs> โอเคครับ เดี๋ยวมาทำเลย ข้อนี้จะทำให้ดูสองวิธีนะ วิธีแรกคือวิธีตรงๆ วิธีที่สองคือวิธีเอาตัวรอด โอเค มาเริ่มเลยเดี๋ยวเราทำวิธีแรกก่อน วิธีแรกเนี่ยก็คงไม่พ้นแตกอ่าโมเมนตัมก่อนชนแกน x กับแกน y หรอก โอเค ฉะนั้นเรามาแตกแรงก่อน ครับ ก็ตัว วี หนึ่ง นะ เราก็แตกเป็นตัวนี้เป็นอะไร วี หนึ่ง sin หกสิบ อันนี้ก็เป็น วี หนึ่ง cos หกสิบ โอเคนะ ส่วน ไอ ห้า เนี่ย ขอมองเป็น วี สอง ก่อนแล้วกันนะ ตัวนี้เป็น วี สอง sin ทีตาเราไม่รู้ แล้วก็ตรงนี้เป็น วี สอง cos ทีตา เอ้ยพี่แล้วตรงนี้ใช้ข้อควรจำไม่ได้เหรอ หกสิบ เนี่ย แล้วบวกตรงนี้ สามสิบ เป็น เก้าสิบ ไม่ได้ครับ เพราะว่ามวลมันไม่เท่ากัน ก็เลยข้อนี้ก็เลยค่อนข้างครบเครื่องเลย เป็นทีตาอ่า โอเค มาครับ มีข้อมูลอะไรให้ใส่อีก อ่า u อ่า เห็นแล้ว u หนึ่ง เป็น สิบ u สอง เป็น ศูนย์ โอเค เริ่มเลยครับ ทำซิกมาโมเมนตัมก่อนชนในแนวแกน x เท่ากับซิกมาโมเมนตัมหลังชนในแนวแกน x โอเคนะ โอเค ตอนแรกก็เป็น เอ็ม หนึ่ง ยู หนึ่ง บวก เอ็ม สอง ยู สอง เท่ากับ เอ็ม หนึ่ง วี หนึ่ง แต่ว่าเป็น วี หนึ่ง cos หกสิบ บวกด้วย เอ็ม สอง วี สอง cos theta โอเคไหมอ่ะ ตัวไหนตัดได้ตัวไหนแทนได้มาดูกัน ตัว เอ็ม สอง ยู สอง ตัดได้ครับ เพราะว่าความเร็วมันเป็นศูนย์โอเค แล้วเราก็ได้เป็นสมการที่หนึ่งแล้ว นี่เป็นสมการที่หนึ่งนะ เดี๋ยวเราจดเอาไว้ก่อน ต่อไปสมการที่สองก็คงไม่พ้นซิกมาโมเมนตัมก่อนชนในแนวแกน y โอเค เท่ากับซิกมาโมเมนตัมก่อนชนในแนว เออหลังชนในแนวแกน y โอเคครับ ก็ขึ้นเท่ากับลงนั่นแหละ ขาขึ้นมันเป็นอะไรอ่ะ ก็เป็น เอ็ม หนึ่ง วี หนึ่ง sin หกสิบ เท่ากับ เอ็ม สอง วี สอง sin ธีต้า เนี่ยเป็นสมการที่สอง โอเค เดี๋ยวมาเช็คกันตัวแปรตัวไหนรู้ตัวไหนไม่รู้บ้าง เอ็ม หนึ่ง รู้ ศูนย์จุดห้า ยู หนึ่ง รู้เป็น สิบ โอเค เอ็ม หนึ่ง รู้ อ่า วี หนึ่ง กำลังจะหา cos หกสิบ รู้เป็นตัวเลข เอ็ม สอง รู้เป็น หนึ่ง วี สอง รู้ด้วยเป็น ห้า cos ธีต้ากำลังจะหา โอเค ติดสองตัวแปร ถัดไปมาดูสมการที่สอง เอ็ม หนึ่ง รู้ วี หนึ่ง กำลังจะหา sin หกสิบ รู้ เอ็ม สอง รู้ วี สอง รู้ sin ธีต้ากำลังจะหา โอเคครับ ติดสองสมการสองตัวแปร ฉะนั้นหน้าที่ของน้องก็คือทำยังไงก็ได้ ให้สมการที่หนึ่งกับสมการที่สองเนี่ยทำกัน แล้วหาธีต้ากับหา วี หนึ่ง ออกมาได้ ก็จะเป็นคำตอบครับผมของข้อนี้ โอเค เห็นไหมฟิสิกส์มันจบแล้ว ตั้งแต่ไอ้สี่บรรทัดนี้แล้ว ตรงนี้เป็นคณิตศาสตร์แล้ว ต้องไปหาเอง นี่คือวิธีที่หนึ่ง คือวิธีตรงแสดงวิธีทำ แต่เดี๋ยวพี่จะทำวิธีที่สองให้ดูก็คือเอาไว้เอาตัวรอดในการหาคำตอบนะ โอเค เดี๋ยวขออนุญาตลบกระดานแป๊บหนึ่ง มาดูวิธีที่สองกัน วิธีที่สองกันเนี่ยเราจะมองเป็นแบบมองเป็นภาพใหญ่ไปเลย ก็คือมองเป็นซิกมาโมเมนตัมก่อนชนเท่ากับซิกมาโมเมนตัมหลังชน มองเป็นภาพใหญ่เลยนะ ก่อนชนเราก็แทนมันด้วย พี ไอ ส่วนหลังชนก็คือ พี หนึ่ง บวก พี สอง โอเคครับ ไม่รู้จะทำอะไรแล้ว ย้ายเวกเตอร์ให้มันมาอยู่ข้างเดียวกันให้หมดเลย P ก่อนชน ลบ พี หนึ่ง ลบ พี สอง เท่ากับศูนย์ โอเค เท่ากับศูนย์ หมายความว่าไง หมายความว่าทำสามเหลี่ยมปิดได้แล้ว เพราะว่าเวกเตอร์รวมกันเป็นศูนย์ โอเค หลายคนหัวไวตอนนี้เริ่มคิดออกแล้วว่าต้องทำยังไง อ่ะ เดี๋ยวเราวาดเวกเตอร์รูปปิดกันก่อน โอเคครับ รูปปิดเราขึ้นต้นด้วย พี ไอ ใช่ปะ แต่อย่างที่บอกลบเวกเตอร์ไม่มี มันมีแต่บวกเวกเตอร์ตรงข้าม มา งั้นเราเริ่มก่อนเลย ก็คือตัว P เริ่มต้นของเราอ่ะ พี ไอ ของเรานะไปทางขวานะ ปึ๊บ ตัวนี้คือ พี ไอ เป็นเท่าไหร่ครับ ลองคิดเลขออกมาสิ ศูนย์จุดห้า คูณ สิบ เป็น ห้า โอเคไหม ต่อไป พี หนึ่ง พี หนึ่ง เนี่ยมุ่งหน้าไปทางทิศตะวันออกเฉียงเหนือใช่ปะ แต่เราอยากได้ลบ พี หนึ่ง ลบ พี หนึ่ง ก็ต้องลงเป็นตะวันตกเฉียงใต้ ลงไปทิศนี้เนาะ โอเค เราก็วาดขึ้นมาเป็นเวกเตอร์สีเขียว ปึ๊บ อ่า ตรงนี้ก็คือลบ พี หนึ่ง เป็นเท่าไหร่รู้ไหม ยังไม่รู้ไม่เป็นไร ต่อไปในทำนองเดียวกันบวกด้วยลบ พี สอง พี สอง เนี่ยมันเป็นทางนี้ใช่ไหม มันเป็นตะวันออกเฉียงใต้ มันก็ต้องพุ่งขึ้นเป็นทิศตะวันตกเฉียงเหนือก็คือทางนี้ โอเค สีแดงแบบนี้ ปื๊ด ตัวนี้ก็คือลบ พี สอง แต่ พี สอง เรารู้เป็นตัวเลขแล้วนี่ ความเร็วก็ห้า มวลก็หนึ่ง เท่ากับห้า โอเค ตรงนี้ห้าตรงนี้ห้าตรงนี้ก็ต้องห้าด้วยเพราะอะไรมันเป็นสามเหลี่ยมปิด โอเคถ้ามันไม่ห้ามันก็ไม่รู้จะเป็นเท่าไหร่แล้ว ทีนี้แล้วถ้าเกิดว่าสัญลักษณ์ของสามเหลี่ยมนี่ห้านี่ห้านี่ห้ามุมภายในก็ต้องเท่ากันหมดโอเคเห็นป่ะมุมนี้ก็เท่ากับมุมนี้ก็เท่ากับมุมนี้ โอเคครับข้อนี้ก็เขาถามอะไรเป็นคำถามแรกลูกบอลลูกแรกทำมุมกี่องศาใช่ป่ะแล้วก็ถามความเร็วด้วยก็คือ วี หนึ่ง อ่ะเรารู้ พี หนึ่ง แล้วเรารู้มวลหนึ่งด้วยแปลว่าเราหา วี หนึ่ง ได้ ก็วิธีนะเราเอา วี หนึ่ง ตรงนี้กลับเข้าไปแทนในวิธีที่หนึ่งก็หามุมออกมาได้ครับ หรือจะใช้ความสัมพันธ์ตรงนี้ก็ได้นะเพราะมุมมันเท่ากันหมด โอเคครับก็ขอให้น้องๆโชคดีครับไม่เจอข้อนี้ในห้องสอบก็แล้วกันมันเสียเวลา ก็ขอขอบคุณอีกครั้งที่ติดตามมาจนจบคลิปวิดีโอนะครับบทนี้ก็แบ่งเป็นหลาย part หน่อยนะถึงเนื้อหาจะน้อยแต่ว่าโจทย์โจทย์ก็ไม่เยอะด้วยแต่ว่าโจทย์ในบทนี้ข้อหนึ่งใช้เวลาทำค่อนข้างนานครับก็หากมีคำถามคำแนะนำหรือสิ่งที่อยากให้ปรับปรุงอะไรคอมเมนต์แลกเปลี่ยนความรู้กันได้ครับแต่คอมเมนต์อย่างสุภาพนะครับแล้วก็อย่าลืมถ้าชอบวิธีการสอนของผมอยากให้สอนบทต่อๆไปก็ช่วยกันกดไลค์กด subscribe กดแชร์นะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยครับสัญญาว่าจะพัฒนาให้ดีขึ้นก็สำหรับวันนี้ขอบคุณมากครับเจอกัน